เสียใจบ่มีกะตาใส่
<laughs> เก็บยังแต่ดอกเก่าๆ อยู่นี่ บ่ได้ไปไสดอก
บ่ฮู้ได้ว่ามีหนทางอยู่นี่ ขนาดขี่ไกลมากก็ยังบ่เคยฮู้มาก่อนเลย แต่ว่ามันเฮ็ดอยู่ใน ตั้งท่าไว้แล้วนะ ไข่มัน ไข่มันพี่น้อง กำลังแตกขึ้นมา ไข่มัน แสดงว่ามันออกอยู่กลางนี่เลยเด้เนี่ย เห็นแล้วเด้นี่ เดี๋ยวหาหมู่มันบัดนี้ หมู่มันเขาก็ไปกินแล้วเนาะ
เห็ดหยังนี่
เผิ่งยูคา เห็ดเผิ่งขม เห็ดเผิ่งยูคา อันนี้ก็แกงแซ่บ แต่ว่าต้องต้มน้ำก่อน ต้มน้ำขมมันออกก่อน ไม่มีบุญพ้อเห็ดที่ใดบุเนาะ ถ้ามันไปถืกหม่องมันก็สิพ้อดีดอก เดี๋ยวจะว่าบ่
งามใดงามดี ออกใหม่ๆ เนาะ เขาเก็บเห็ดละโงกแล้วเขาพากให้เขาไปนั่น ไปข้างหน้านั่น หม่องนำตีนนั่นแน่น มันตีนหมู่น่ะ มันออกเบิดได้กัน มันออกเบิด
โอ้ ไปตั้งหลักทางคุณกัน เสียใจบ่มีกะตาใส่
เก็บยังแต่ดอกเก่าๆ อยู่นี่ บ่ได้ไปไสดอก
จะได้ถอดเสื้อใส่อะ อันของเอื้อยมันดอกน้อย บ่เป็นตามาทายดอก
ทายเบิดแล้วว่าแต่เก็บได้
พวกโตได้มันดอกใหญ่ เฮ็ดจั่งใดวะกับขี้ บ่ทันได้เฮาบ่ซ้อนเด้อ เฮาก็ได้ ถ้าเฮาได้แล้วเฮาสิฮู้เลยว่าเป็นเห็ดคือเห็ดบุญนี่
สงสัยเป็นเห็ดหลุด
แม่น ข่อยเว้านำแม่เกี่ยวบ่ได้ดอกข่อยเมื่อยมันต้องเว้าดัง
แม่นบ่ต้องเว้าดังก็เว้านำเพิ่น
มันต้องเว้าดัง
อืม
เห็ดมันทันออกมันกินของ มันไม่ดอกสีเลย โอ้บ่มีดอกสี แบบว่ามันเต็มที่ของมันแล้วแหม
มันหวาน ใช่
ของผู้ใดหล่นบ่นี่
ไอ้เลขของเอื้อยนี่ล่ะ
ของผู้ใดรู้
เอาเลย
ดอกนี่เฒ่าแล้วเด้นี่แห้งแล้ว
ผู้ใดมาก่อนหมู่กับผู้นั้นก็หล่นมันหล่นกับตาเนาะ คุณไปทายของได้บุญเห็นแล้วเสีย
พาในเสียได้ถุงนี่ก็แม่นตินี่
แค่เขาคือได้จะดอกใหญ่
บอกในใจก็ห่วงเสีย
ป๊าดเก็บมาแต่ไสนี่บ่ได้ เฮ็ดแหม
นี่แม่นได้ถุงเสียเพิ่นนี่แม่
เฮ็ดขม กระต่าน้อยหลายๆ
เอาตั้งแค่นั้นก็ได้
เห็นไป
เนี่ยเห็น
บ่เอาให้มันตาย